Podcast นักลงทุน
ควรขายหรือไม่ควรขายเพราะงั้น ผมต้องถามก่อนว่าแผนในตอนนี้ แผนคือยังไง แผนคือยังไง ทำไมเราถึงไม่ขายข้างบนแล้วทำไมตอนมันย่อมาเราถึงจะมาขายข้างล่างอะไรเราต้องมาถามมาคุยแผนแล้วว่า เฮ้ยตอนนี้แผนคืออะไรจริงๆแล้วอะหรือว่าเราไม่รู้เลยว่าแผนที่เราทำอยู่หรือว่าที่ถือหุ้นมาอยู่เนี่ยมันคืออะไรถ้าไม่มีแผนนะ นั่นแหละคืออันตรายแล้วนะครับต้องระวังแล้วนะเพราะว่า มันจะเป็นอย่างนี้สมมุตินะสมมติเราซื้อย่อลงมาปุ๊บ ขาดทุนซื้อนี่นะขาดทุน 200,000 ขาดทุน 200,000 นะ เราบอกว่าเฮ้ยถ้ามันเด้งกลับมาที่ทุนนะเด้งมาที่ทุนคือตรงนี้ใช่ไหม เด้งมาที่ทุนเราจะขายว่ะสักพักเด้งขึ้นมาเหลือกำไรเหลือขาดทุน 80,000 เฮ้ยอีกนิดเดียวว่ะ จะเท่าทุนละสุดท้ายไม่ขาย ย่อลงอีก โดน 300,000 ละเราก็เลยบอกว่า เฮ้ยเนี่ยถ้ามันเด้งกลับขึ้นมานะ ขาดทุนสัก 100,000 อ่ะเราจะยอมละเราจะคัดจริงๆละเด้งขึ้นมาเฮ้ยเหลือขาดทุน 150,000 อีกนิดนึงว่ะ อีกนิดนึงแล้วกัน จะ 150,000 ละ เอ้ยจะ 150,000 ละแต่เด้งขึ้นมานิดเดียวลงต่อขาดทุน 400,000 เอาจริงๆอ่ะระยะเวลาเนี่ย time value เนี่ย เราคัดจบๆไปเลย 200,000 เอาแบบคัดเต็มที่หรือว่ามันเด้งขึ้นมาให้หน่อยเนี่ยคัดเหลือ 80,000 เนี่ย เราโดน time value แค่นี้กับเงินที่เราเสียไป 80,000 แต่ว่าถ้าเราบอกว่าโหมันลงไปเรื่อยจนแบบมันลึกจริงๆเนี่ย แล้วเราคัดแบบข้างล่างแล้วอะแล้ว time value มันกินแล้วเราก็โดนขาดทุนเยอะอีกเนี่ย มันยิ่งเป็นอะไรที่มันทวีคูณนะมันไม่ใช่ว่าเราแค่ขาดทุนกำไรนะ เราแค่ขาดทุนแบบเงินที่เรามีอยู่มันขาดทุนเวลาด้วยนะเวลาที่มันเหลืออยู่เนี่ยมันสามารถเอาไปทำกำไรได้หรือว่าเอากลับมาเหมือนเดิมได้เลยนะ ผมเลยเป็นคนที่ ให้ค่ากับเวลามาก มากกว่ากำไรอีกจริงๆ บางทีอ่ะถ้าเราสมมติเราถือหุ้นเนี่ย แล้วมันไม่ไปไหนสักทีเนี่ยอ่ะเดือน7ปี2020มาถึงเดือนเนี้ย4เดือนสมมติเราถือเนี่ยโหไม่ไปไหนเลยว่ะสุดท้ายเราขายทิ้งนอนวิ่งมันอาจจะแบบเจ็บปวด ว่าที่เราขายแล้วมันวิ่งกับเวลาที่เสียไปอ่ะทำไมเราถึงไม่เจ็บปวดกับมันเวลาที่มันเสียไปบ้างตั้ง4เดือนนะ4เดือนนี่มันเยอะมากเลยนะ จริงๆอ่ะ4เดือนเนี่ยถ้าเรามีเงินแบบ 2-3 ล้านเนี่ยเราอาจจะทำได้ประมาณ4หรือ5ล้านบาทได้เลยนะถ้าตลาดช่วงนั้นมันให้ บางทีอ่ะสมมติเราถือมาตรงเนี้ย วิ่งมาตรงเนี้ย โอเคเราอาจจะบวก3ล้าน ตรงนี้เดือน7ตรงนี้ก็เดือน7ปีหนึ่งบวกแค่3ล้าน มันอาจจะดูว้าวเพราะว่าโอ้โหกำไรมันเยอะกว่า3ล้านแต่ ปีหนึ่งเนี่ย ถ้าเราเทรดถ้าสมมติเรามีฝีมือเราเทรดดีๆมันอาจจะได้10ล้านก็ได้ เรื่อง time value เป็นมันเลยเป็นอะไรที่ผมให้ความสำคัญมาก ผมไม่รู้หรอกว่าตั้งแต่ต้นปีบางคนอาจจะแบบถือหุ้นได้แบบโอ้โห เป็น10ล้าน20ล้าน30ล้านอ่ะถ้าสมมุติว่าโอเคต้นปีมันอาจจะวิ่งขึ้นมาดีก็ได้แต่ผมเป็นคนที่ถือไม่ได้ ผมก็อาจจะได้แค่สเกลขึ้นมาได้อะไรเงี้ย แต่ ถ้าช่วงนั้นตลาดมันไม่ดีล่ะแล้วเราถือหุ้นขึ้นมาเงี้ย มันอาจจะแบบ อาจจะไม่ได้กำไรเลยหรือว่ามันอาจจะได้น้อยหรือว่ามันอาจจะขาดทุนก็ได้เนี่ยผมเลยไม่รู้ว่าการ run trend หรือว่าการถือหุ้นนานๆเนี่ย มันทำกันยังไงอันนี้ผมบอกตามตรงนะผมไม่ชำนาญในเรื่องนี้ ผมได้แค่ Day Trade อ่ะสวิงได้บ้าง แต่ผมจะได้ Day Trade scalp เนี่ยผมมั่นใจว่าผมเป็นคนที่ สม่ำเสมอมากเป็นคนที่เสถียรมาก
สรุปข่าวหุ้นประจำสัปดาห์
เงินบาทยังคงปรับตัวในกรอบอ่อนค่าขณะที่หุ้นไทยถูกกดดันจากสถานการณ์โควิด เงินบาทยังมีทิศทางอ่อนค่าหลังแตะระดับอ่อนค่าสุดในรอบ 3 ปีที่ 33.49 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐระหว่างสัปดาห์ โดยเงินบาทอ่อนค่าลงในช่วงต้นสัปดาห์ท่ามกลางความกังวลต่อการระบาดของโควิดในประเทศ ประกอบกับเงินดอลลาร์มีแรงหนุนจากถ้อยแถลงของเจ้าหน้าที่เฟดที่ระบุถึงความเป็นไปได้ที่จะทยอยปรับลดวงเงินการทำ QE ต่อเดือนลงภายในปีนี้ อย่างไรก็ดีเงินบาทฟื้นตัวขึ้นในช่วงสั้นๆกลางสัปดาห์ตามแรงขายของเงินดอลลาร์เพื่อทำกำไร ก่อนจะกลับมาอ่อนค่าลงอีกครั้งในช่วงปลายสัปดาห์ตามความเสี่ยงของโควิดที่ยังคงอยู่ในระดับสูง ขณะที่เงินดอลลาร์มีแรงหนุนอีกครั้งจากข้อมูลตลาดแรงงานสหรัฐที่สะท้อนการฟื้นตัวต่อเนื่อง สำหรับสัปดาห์ถัดไปธนาคารกสิกรไทยมองกรอบการเคลื่อนไหวของเงินบาทอยู่ที่ 33 บาทถึง 33.50 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ ขณะที่ศูนย์วิจัยกสิกรไทยประเมินปัจจัยสำคัญที่ต้องติดตามได้แก่ ตัวเลขดัชนีไตรมาส 2 ปี 64 ของไทย สถานการณ์โควิดในประเทศ และรายงานการประชุมกนง.เมื่อวันที่ 4 สิงหาคมที่ผ่านมาขณะที่ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่สำคัญประกอบด้วย ยอดค้าปลีก การผลิตภาคอุตสาหกรรม การเริ่มสร้างบ้านเดือนกรกฎาคม ผลสำรวจภาคการผลิตของเฟดสาขานิวยอร์ก ผลสำรวจแนวโน้มธุรกิจของเฟดสาขาฟิลาเดลเฟีย และดัชนีตลาดที่อยู่อาศัยเดือนสิงหาคม และบันทึกการประชุมเฟดเมื่อวันที่ 27 ถึง 28 กรกฎาคม นอกจากนี้ตลาดยังรอติดตาม GDP ไตรมาส 2 ของญี่ปุ่นและยูโรโซน รวมถึงข้อมูลอัตราดอกเบี้ย LPR และตัวเลขเศรษฐกิจเดือนกรกฎาคมของจีน อาทิ ยอดค้าปลีกและการผลิตภาคอุตสาหกรรมด้วยเช่นกัน หุ้นไทยลดช่วงบวกลงในช่วงปลายสัปดาห์ โดยดัชนีเซ็ตปิดที่ระดับ 1,528.32 จุด เพิ่มขึ้น 0.43% จากสัปดาห์ก่อน ขณะที่การซื้อขายเฉลี่ยต่อวันอยู่ที่ 83,321.11 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 13.53% จากสัปดาห์ก่อน ส่วนดัชนี MAI ลดลง 4.34% มาปิดที่ 488.32 จุด หุ้นไทยปรับตัวขึ้นในช่วงต้นถึงกลางสัปดาห์ ทิศทางเดียวกับตลาดหุ้นภูมิภาค ท่ามกลางความคาดหวังต่อโอกาสการผ่อนคลายนโยบายการเงินของธนาคารกลางจีน ประกอบกับมีแรงหนุนจากแรงซื้อของกลุ่มนักลงทุนสถาบัน โดยเฉพาะกลุ่มธนาคาร พลังงานและเทคโนโลยี อย่างไรก็ดีหุ้นไทยร่วงลงในช่วงเวลาต่อมา ท่ามกลางความกังวลต่อสถานการณ์โควิดในประเทศที่ยังคงรุนแรงและมีแนวโน้มยืดเยื้อตลอดจนปัจจัยทางการเมืองในประเทศ สำหรับสัปดาห์ถัดไปบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยจำกัดมองว่าดัชนีหุ้นไทยมีแนวรับอยู่ที่ 1,513 และ 1,500 จุด ขณะที่แนวต้านอยู่ที่ 1,540 และ 1,555 จุดตามลำดับ โดยศูนย์วิจัยกสิกรไทยประเมินปัจจัยสำคัญที่ต้องติดตามได้แก่ตัวเลข GDP ไตรมาส 2 ของไทย สถานการณ์โควิดทั้งในและต่างประเทศ รวมถึงประเด็นทางการเมืองในประเทศ ส่วนข้อมูลเศรษฐกิจสหรัฐที่สำคัญได้แก่ ยอดค้าปลีก ผลผลิตภาคอุตสาหกรรม และข้อมูลการเริ่มสร้างบ้านใหม่เดือนกรกฎาคม ตลอดจนการบันทึกการประชุมเฟด ขณะที่ปัจจัยต่างประเทศอื่นๆได้แก่ GDP ไตรมาส 2 ของญี่ปุ่นและยูโรโซน ผลผลิตภาคอุตสาหกรรมเดือนมิถุนายนของญี่ปุ่น ดัชนีราคาผู้บริโภคเดือนกรกฎาคมของยูโรโซน การกำหนดอัตราดอกเบี้ย LPR เดือนสิงหาคม และข้อมูลเศรษฐกิจเดือนกรกฎาคมของจีน
สรุปข่าวหุ้นประจำสัปดาห์